ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาว ลมหอบกลิ่นชื้นจากผืนป่าดงใหญ่ทางภาคเหนือ พระปฏิบัติธรรม สิบเอ็ด องค์ เดินเท้าเรียงแถวลึกเข้าไปในหุบเขา ที่แทบไม่มีผู้คนไปถึงมานานหลายสิบปี สถานที่แห่งนี้ วัดอื่นแทบไม่กล้าเข้าสมาธิภาวนา เพราะร่ำลือว่า มีผีจิ้งจอกอาศัยอยู่ เป็นจิตวิญญาณดุร้ายที่หลอกคนหลงป่าให้ตายกลางดง แต่หลวงพ่อประทูเจ้าอาวาสผู้มีอภิญญา กลับเลือกเมืองนี้เป็นที่ปลีกวิเวก ป่าที่มีภัยย่อมมีธรรม เธอทั้งหลายจงใช้สติทุกลมหายใจเข้าออก เสียงท่านหนักแน่นทำให้พระลูกศิษย์ทั้งสิบองค์ ยอมเดินตามอย่างตั้งใจ เมื่อถึงลานหินคล้ายลานพิธีโบราณ พวกพระก็ปักกลดเรียงกันเป็นวงล้อมรอบกองไฟ กว่าค่ำคืนจะมาถึง เสียงจิ้งหรีดกับลมที่แทรกเข้าตามรอยผาทำให้บรรยากาศทั้งสงบและวังเวงในเวลาเดียวกัน เวลาย่างเข้าเกือบสี่ทุ่ม พระทุกองค์เข้าสมาธิ ส่วนหลวงพ่อประทุมนั่งอยู่กลางลานเหมือนเป็นแกนคุมพลังงานทั้งหมดของป่า แต่แล้ว หอน เสียงหอน คล้ายหมา แต่ก็ไม่ใช่หมา มันยาว แหลม ก้องเหมือนมาจากหลายทิศพร้อมกัน พระบางองค์ลืมตาขึ้นอย่างตกใจ หลวงพ่อ เสียงอะไรครับ หลวงพ่อไม่ตอบ แต่คิ้วท่านกระตุกเล็กน้อย เหมือนจับพลังบางอย่างได้ ลมเริ่มแรงขึ้นจนเปลวไฟสั่นวูบวาบ จากเงาไม้ด้านหลังกลดของพระรูปหนึ่ง ปรากฏเงาเรียวยาว สี่ขา แต่ส่วนหัวกลับสูงผิดปกติ ราวกับยืนได้เหมือนคน กรอบ กรอบ เสียงเหมือนกระดูกงอเคลื่อนไหวไปตามกิ่งไม้ พระหนุ่มรูปนั้นใจเต้นแรง แต่ก็พยายามตั้งสติ สัตว์ป่าธรรมดาต้องไม่เป็นไร แต่หัวใจของท่านกลับบอกว่า นี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ทันใดนั้น หูทุกองค์ได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงกระซิบของสิ่งที่อยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ พวกเจ้ามาทำไม เสียงนั้นเหมือนแผ่วลม เสียงหญิงปนเสียงเด็ก คล้ายกระซิบผ่านก้อนหินเก่าร้อยปี พระรูปหนึ่งขนลุกซู่ รีบท่องบทพุทธคุณในใจ หลวงพ่อประทุมลืมตาขึ้น อย่ากลัว มันมาแล้ว เงาดำรูปร่างคล้ายหมาจิ้งจอก ยืนซ้อนทับจับความมืดด้านนอกลาน พระทุกองค์เห็นตาเรืองสีเหลืองขนาดเท่าเหรียญสิบส่องมาไม่กระพริบ มันไม่ขู่ มันไม่วิ่ง แต่มันยืนจ้องอย่างรู้ว่าที่นี่คือการท้าทาย ลมรอบตัวเงียบลงทันที เสียงจิ้งหรีดหายไป แม้แต่ใบไม้ก็หยุดไหว หลวงพ่อเอ่ยด้วยเสียงเรียบ ผีจิ้งจอก เจ้ามาที่นี่เพื่อทดสอบหรือเพื่อทำร้าย เงานั้นขยับช้าๆ ก่อนยกหัวสูงจนเห็นว่า ใบหน้ามันไม่ใช่หน้าหมา แต่เป็นหน้าเหมือนหญิงสาวครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งเป็นขนสัตว์ แววตาน่ากลัวจนพระหลายรูปใจสั่น มันตอบด้วยเสียงกระซิบเบา ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า กลับไป จู่ๆ ไฟกลางลานดับวูบ ความมืดปกคลุมจนมองไม่เห็นแม้แต่กลดของตนเอง พระหลายรูปตั้งสติสวดมนต์ แต่กลับได้ยินเสียงหมาจิ้งจอกวิ่งวนรอบลานด้วยความเร็วสูงสุด จนเกิดลมหมุน แต่หลวงพ่อประทุม ลุกขึ้นยืนกลางความมืด ยกฝ่ามือขึ้นเพียงครั้งเดียว ปั้ง แสงสว่างส่องออกมาจากฝ่ามือท่านเหมือนสายฟ้า ทำให้ทุกคนเห็นเงาหมาจิ้งจอก พุ่งเข้าหาท่านด้วยท่าทางดุร้าย อี พี หนึ่ง จบตรงที่ หมาจิ้งจอกกระโจนใส่หลวงพ่อประทุม พร้อมเสียงคำรามน่าขนลุก และหลวงพ่อกำลังปล่อยพลังบางอย่างออกมาต้านมัน
เสียงกระโจนของหมาจิ้งจอกดังสนั่น พร้อมเงาดำพุ่งใส่หลวงพ่อประทุมด้วยความเร็วที่มนุษย์หรือสัตว์ทั่วไปไม่มีวันทำได้ ขนของมันฟูตั้ง ลำตัวบิดเบี้ยวราวกับมีมากกว่าหนึ่งร่างซ้อนทับกันอยู่ หลวงพ่อยืนสงบกลางลานหิน มือขวายกขึ้นช้าๆ เสียงพระพุทธคุณดังก้องจากในอกของท่าน อิติปิโสภัคควา ทันใดนั้น แสงสีทองพุ่งออกจากฝ่ามือหลวงพ่อเหมือนสายฟ้าส่องทั่วลาน ชั่ววินาทีนั้นทุกองค์เห็นชัดว่า ร่างของหมาจิ้งจอกไม่ได้มีแค่หนึ่ง มันมีเงาอีกชั้นซ้อนทับเป็นร่างหญิงสาวผมยาว เสื้อผ้าขาดวิน ใบหน้าเศร้าปนโกรธ ตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่หลวงพ่อราวกับเคยผูกเวรกันมาเป็นร้อยปี เสียงกรีดร้องดังลั่น เหมือนทั้งสัตว์และมนุษย์ร้องพร้อมกัน ออกไป
แรงกระแทกกระจายออกไปรอบลานทำให้ใบไม้รอบด้านถูกพัดปลิวเหมือนพายุขนาดย่อม พระลูกศิษย์หลายรูปถูกแรงสะบัดจนกลดโยก เสียงหัวใจเต้นดังก้องจนได้ยินชัดในความเงียบ แต่หลวงพ่อประทุมยังยืนมั่นไม่ไหวเอน ท่านรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา เป็นวิญญาณจิ้งจอกที่เกิดจากการตายแบบผิดธรรมชาติ และถูกผูกด้วยความแค้น หลวงพ่อเรียกสติปราณขึ้น ปล่อยแสงสีทองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อสู้ แต่เพื่อให้เห็นความจริง แสงกระทบเงาทั้งหลาย จนภาพเบื้องหน้าปรากฏชัดว่า หญิงสาวคนนั้นเคยเป็นคนในหมู่บ้านไกลๆ ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด โดนไล่ฆ่าในคืนพระจันทร์แดง เธอหนีเข้าป่า และถูกทำร้ายจนตาย ความเครียดแค้น กลายเป็นจิตวิญญาณจิ้งจอก คอยหลอกฆ่าผู้คนที่เข้าป่าแห่งนี้มาตลอด พระรูปหนึ่งสะอื้น น่าสงสาร แต่ก็อันตรายเหลือเกิน หลวงพ่อพึมพำเบาๆ เจ้ากำลังทุกข์ แต่การทำร้ายผู้อื่นไม่ทำให้เจ้าหลุดพ้น แต่แทนที่จิ้งจอกจะสงบลง มันกลับคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดและโกรธ ทันใดนั้น ฟึบ ร่างมันหายไปในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ เหลือเพียงเสียงควนดินและเสียงลมหอบหนักๆ พระทุกองค์ตั้งสติทันที ลานหินเงียบจนได้ยินเสียงใบไม้หล่นทีละใบ หลวงพ่อประทุมหลับตา มันยังอยู่ แต่กำลังซ่อนตัวเพื่อจู่โจม ไม่ทันขาดคำ เงาดำหนึ่งพุ่งออกมาจากยอดไม้ด้านหลังพระรูปที่นั่งใกล้สุด ชั่ว เสียงคล้ายกรงเล็บปะทะพื้นหิน พระรูปนั้นลืมตาพร้อมร้องเรียก หลวงพ่อ มันอยู่เหนือหัวครับ พระหลายรูปรีบลุกขึ้น สวดบังสัตว์คุ้มกัน แต่เงาของหมาจิ้งจอกวิ่งไต่ตามโขกหินด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ทุกครั้งที่มันกระโจน จะทิ้งรอยกรงเล็บลึกเป็นคืบบนพื้นหินแข็งๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงอาฆาต ลมเริ่มหมุนและแสงจันทร์ถูกเมฆสีดำบดบังจนมืดเกือบสนิท หลวงพ่อประทุมรู้ทันทีว่า ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ พระรูปอื่นอาจบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ท่านจึงประกาศเสียงดัง เจ้าจงเปิดเผยตัว ถ้าจะสู้ก็ไม่ถอย สิ้นคำ เงามืดทั้งหมดรวมเข้าหากันตรงหน้าลานหินราวกับกำลังถูกดึงดูด เสียงคำรามผสมเสียงร้องไห้ดังจากทุกทิศ และจากกลางมวลเงานั้น ร่างจิ้งจอกขนาดเท่าเสือโคร่งค่อยๆปรากฏขึ้น
ตาสีแดงจ้องหลวงพ่อ เขี้ยวยาวออกนอกปาก ขนตั้งชันเหมือนพร้อมจะฆ่า หลวงพ่อกระชับลูกประคำ หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง พระทั้งสิบเอ็ดรูปเตรียมใจเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
เสียงคำรามของหมาจิ้งจอกสะท้านไปทั่วลานหิน พื้นสั่นไหวเหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆ เศษหินก้อนเล็กๆ กระเด็นออกจากแรงตบพื้นของมัน หลวงพ่อประทุมยืนตรึงสติ พระลูกศิษย์สิบกว่ารูปพยายามรวมใจภาวนาคุ้มกัน แต่ความกลัวแทรกเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่สิ่งที่โลกมนุษย์ควรเผชิญ ฟึบ ร่างหมาจิ้งจอกพุ่งเข้าหาหลวงพ่อด้วยความเร็วเหมือนสายฟ้า กรงเล็บแหลมยาวฉีกอากาศจนเกิดลมเฉือน หลวงพ่อประทุมยกฝ่ามือขึ้น ปล่อยพลังออกมารอบตัวเป็นชั้นพุทธบารมี จงสงบ พลังสีทองปะทะกับร่างหมาจิ้งจอกจนเกิดเสียงดังสนั่น ปัง แรงกระแทกทำให้พื้นหินแตกร้าวยาวหลายเมตร พระหลายรูปต้องยึดกลดไว้ไม่ให้ปลิว แต่หมาจิ้งจอกกลับพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ครั้งนี้เร็วกว่าครั้งแรก เหมือนมันเริ่มคุ้นกับพลังที่หลวงพ่อใช้ หลวงพ่อรู้ทันทีว่า การต่อสู้นี้ไม่ใช่ชนะด้วยกำลัง แต่ต้องชนะด้วยจิต ทันใดนั้น ร่างหญิงสาวผมยาวที่ซ่อนอยู่ในเงาจิ้งจอกโผล่ออกมาครึ่งตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความแค้น และความทรมาน เธอกรีดร้อง เสียงนั้นทำให้พระหลายรูปต้องเอามืออุดหู ออกไป ออกไปจากป่าของข้า เธอร้องแล้วแปลร่างเป็นหมาจิ้งจอกอีกครั้ง ร่างวิญญาณสลับร่างสัตว์อย่างรวดเร็ว ราวกับถูกผูกไว้ด้วยเวรกรรมอันใหญ่หลวง พระรูปหนึ่งมองเห็นภาพชัดเจนแล้วร้องออกมา หลวงพ่อครับ เขาไม่อยากทำร้าย เขาเจ็บปวด หลวงพ่อพยักมา ถูกต้องเคอเธอกำลังติดอยู่ในวังวนความแค้น แต่ถ้าไม่หยุดเธอ พระหลายรูปอาจต้องตายคืนนี้ หมาจิ้งจอกคำรามอีกครั้ง ลมหอบหนักพัดบนยอดไม้จนหักเป็นแถบ ใบไม้ปลิวเหมือนฝนพายุทะลักลงมาบนลานหิน จากนั้นมันอ้าปากพ่นลมดำออกมาคล้ายหมอกพิษ หลวงพ่อตะโกน ทุกองค์ ปิดจมูก ตั้งสติ หมอกนั้นเป็นพลังความโกรธ เมื่อสัมผัสกับต้นไม้ ต้นไม้เหี่ยวเฉาทันที เมื่อโดนผาหิน หินเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนถูกเผา พระรูปหนึ่งวิ่งหนีไม่ทัน ไอหมอกโดนแขน แขนไหม้เป็นรอยดำทันที เขาร้องอย่างเจ็บปวด เออหลวงพ่อช่วยด้วย พระรูปอื่นรีบประคอง ส่วนหมาจิ้งจอกใช้จังหวะนี้พุ่งเข้าใส่ หลวงพ่อประทุมหลับตาเพียงเสี้ยววินาที รวมพลังจากจิตที่ฝึกมาเกือบตลอดชีวิต แล้วเปล่งเสียงก้องลั่น นะโม พุทธายะ แสงสีทองพุ่งออกจากตัวท่านราวกับดวงอาทิตย์ระเบิดกลางลาน ลมที่หมาจิ้งจอกสร้างสลายหายไปทันที หมอกดำถูกผลักออกเป็นวงกว้าง หมาจิ้งจอกถูกพลังนั้นกระแทกจนล้มกลิ้งไปชนต้นไม้ใหญ่จนต้นไม้หักครืน แต่มันยังไม่ตาย มันลุกขึ้นอย่างช้าๆ ตาสีแดงเริ่มสว่างขึ้นกว่าเดิม เหมือนมันยิ่งเจ็บปวด ยิ่งโกรธมากขึ้น มันแสยเขี้ยว เสียงครางต่ำเหมือนเตือนภัย หลวงพ่อบ่นเบาๆว่า ยังไม่ถึงแก่นของมัน จิตของมันยังถูกพันธนาการอยู่ ระหว่างที่จ้องกันอยู่นั้น หลวงพ่อเห็นสัญลักษณ์บางอย่างบนหน้าผากของจิ้งจอก เป็นอักขระโบราณสีดำ เหมือนโดนสักด้วยเลือด หลวงพ่อกระซิบ โอ้ นี่มันไม่ใช่แค่ผีจิ้งจอก มีใครบางคนทำพิธีผูกมันไว้ พระหลายรูปชะงัก หมายความว่ามีคนสร้างมันขึ้นมา หลวงพ่อพยักหน้า ใช่ และคนนั้นอาจยังอยู่ในป่านี้ ยังไม่ทันอธิบาย หมาจิ้งจอกคำรามอีกครั้ง คราวนี้ท้องฟ้าฉีกออกด้วยเสียงฟ้าผ่า ทั้งที่ไม่มีเมฆฝน มันก้มตัวลงราวกับกำลังเตรียมปล่อยพลังใหญ่สุดท้ายออกมา
ลานหินทั้งลานสั่นสะเทือน หมาจิ้งจอกคำรามต่ำๆราวกับพลังอาฆาตกำลังก่อตัวขึ้นสู่จุดสูงสุด ดวงตาสีแดงของมันสว่าง จนกลายเป็นเส้นแสงลำเล็กๆ ลากออกมาตามอากาศ พระลูกศิษย์แต่ละรูปต่างรู้สึกเหมือนอากาศหนักขึ้น ลมหายใจเหมือนถูกกดไว้ หัวใจเต้นแรงราวกับมีใครบีบอยู่จากข้างใน หลวงพ่อประทุมกำมือแน่น ทุกองค์ตั้งสติ มันจะปล่อยพลังครั้งใหญ่แล้ว หมาจิ้งจอกกรีดร้อง และปล่อยพลังสีดำออกมาจากปากและดวงตา หมอกนั้นหนาแน่น และหมุนแรงราวกับลมกรดในนรก พื้นหินแตกเป็นวงกว้าง ต้นไม้รอบลานถูกดูดร่วงเหมือนถูกน้ำหนักมหาศาลทับลง พระรูปหนึ่งหงายหลัง เกือบถูกหมอกดูดเข้าไป พระอีกรูปรีบคว้าแขนไว้ทัน ไม่ไหวแล้วครับหลวงพ่อ พลังมันแรงเกินไป หลวงพ่อนั่งลงขัดสมาธิมัชฌิมา เอามือจับลูกประคำแน่น จากนั้นท่องมนต์พุทธคุณเสียงหนักและมั่นคง สังวิทูโรปริตัง
แสงสีทองล้อมตัวท่านราวกับกำแพง พลังสีดำของหมาจิ้งจอกพุ่งชนแสงทองแล้วแตกกระจาย แต่หมาจิ้งจอกกลับคำรามอีกครั้ง เหมือนมันยังมีพลังมากกว่านั้น ท่ามกลางหมอกสีดำ ร่างหญิงสาวที่ถูกผูกไว้ในร่างจิ้งจอก ค่อยๆแสดงชัด คราวนี้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ ไม่ใช่ความโกรธเพียงอย่างเดียว เธอร้องออกมาว่า ช่วย ข้าด้วย หลวงพ่อชะงัก เธอเริ่มได้สติ ต้องรีบตอนนี้ แต่ทันใดนั้น อักขระสีดำบนหน้าผากเธอเรืองแสงขึ้นทำให้ร่างเธอกรีดร้องอย่างทรมานก่อนจะกลายเป็นหมาจิ้งจอกอีกครั้งอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อกัดฟัน มีคนบังคับเธอ คำสาปยังทำงานอยู่ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากบนสันเขาเหนือทุกคน ทุ้มต่ำ แหบ เหมือนคนแก่ที่สาบานตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ หลวงพ่อ ท่านมายุ่งกับของของข้าทำไม พระทุกองค์หันไปพร้อมกัน บนสันเขา เงาคนผอมสูงในเสื้อคลุมนักพรตสีมน ยืนถือไม้เท้าปลายเป็นกะโหลกสัตว์ ชายแก่คนนั้นหัวเราะในคอ เสียงเย็นเหมือนลมจากถ้ำลึก วิญญาณจิ้งจอกข้าล่ามันไว้ด้วยเลือดของหมู่บ้านที่ฆ่านาง ข้าใช้พลังอาฆาตของนางเพื่อปกป้องป่านี้ และเพื่อให้ข้ามีชีวิตยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป พระหลายองค์สะดุ้ง นี่มันเดรัจฉานวิชา หลวงพ่อประทุมลุกขึ้นช้าๆ พลังสีทองสว่างทั่วร่างท่าน เจ้าต้องการเป็นอมตะ จึงจับจิตที่เจ็บปวดมาผูกเวร นี่มันบาปมหันต์ชายแก่หัวเราะ แต่เจ้าก็หยุดมันไม่ได้หรอก เพราะจิ้งจอกนั่นไม่ได้ขึ้นกับใจนางแล้ว มันขึ้นกับข้า อักขระสีดำบนหน้าผากของหมาจิ้งจอกสว่างขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แสงสีดำพุ่งออกรอบลำตัว ทำให้หมาจิ้งจอกเริ่มกระตุก กรีดร้อง และบิดร่างอย่างคลุ้มคลั่ง หลวงพ่อร้องลั่ง ทุกองค์ ถอยหลัง นี่เป็นพลังควบคุม แต่ไม่ทันทัน หมาจิ้งจอกร่างใหญ่พุ่งเข้ากลางลานอย่างบ้าคลั่ง ทุกครั้งที่มันกระเทือบพื้น พื้นหินแตกเหมือนกระเบื้องบางๆ พระหลายองค์ต้องวิ่งหลบแทบไม่ทัน เสียงคำรามของมันดังจนเหมือนจะทำให้หูแตก และในความโกลาหลนั้น เสียงชายแก่บนสันเขาตะโกนออกมาว่า ฆ่ามัน ฆ่าพระทั้งหมดซะ หมาจิ้งจอกคำรามอย่างรุนแรง ดวงตาสีแดงสว่างเต็มที่ และมันพุ่งตรงไปยังพระรูปที่บาดเจ็บ คนที่วิ่งหนีไม่ทัน หลวงพ่อประทุมตะโกนลั่น ไม่ หมาจิ้งจอกร่างใหญ่ พุ่งลงมาด้วยความเร็วมหาศาล กรงเล็บมันแหวกอากาศเป็นเส้นสีดำ เหมือนรอยฉีกของมิติ พระรูปที่บาดเจ็บล้มอยู่ แทบขยับไม่ได้ ดวงตาเบิกกว้าง ความตายอยู่ห่างแค่เสี้ยววินาที แต่ก่อนที่กรงเล็บจะถึงคอ หลวงพ่อประทุมกระโดดเข้ามาขวาง เสียงปะทะดังสนั่น ปัง พลังสีทองของหลวงพ่อปะทะกับกรงเล็บสีดำ แสงสองสีระเบิดจนเกิดคลื่นแรงสะท้อนไปทั้งลาน พระทุกองค์โดนแรงลมผลักจนต้องยึดกลดไว้สุดแรง หลวงพ่อประทุมใช้ร่างของท่านป้องกันพระรูปนั้น ขณะเดียวกัน หมาจิ้งจอกก็ถูกผลักกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่จนหักครืน พระรูปที่บาดเจ็บน้ำตาไหล หลวงพ่อ ผม ขอบพระคุณครับ หลวงพ่อยิ้มบางๆ ชีวิตของเธอก็เหมือนชีวิตของข้า หมาจิ้งจอกร่างใหญ่สั่นสะท้าน เสียงคำรามของมันเริ่มแตกพร่า คล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้กับเสียงสัตว์ป่าปะปนกัน อักขระบนหน้าผากเริ่มแตกเป็นรอยเหมือนกำลังลุกไหม้ แสงสีดำกระเพื่อมแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มันเจ็บปวดจนเกร็งทั้งตัว มันร้องออกมาเสียงแหลมไม่เหมือนสัตว์ใดบนโลก อาหยุด หยุด ร่างหญิงสาวผมยาวโผล่ออกมาอีกครั้งกลางความเจ็บปวด เธอร้องไห้ มือทั้งสองยกขึ้นคล้ายขอความช่วยเหลือ ได้โปรด ฆ่าข้าให้มันจบที หลวงพ่อสั่นศีรษะ <coughs> เราจะไม่ฆ่าเจ้าที่กำลังทุกข์ เราจะปลดปล่อย คำพูดนั้นยิ่งทำให้หมาจิ้งจอกร้องไห้หนักขึ้น ร่างมันสลับกลับเป็นจิ้งจอกบ้าคลั่งอีกครั้ง ราวกับคำสาปกำลังเร่งให้มันสูญสิ้นตัวตน เสียงหัวเราะของชายแก่นักปรด ดังสะท้อนทั่วหุบเขา <laughs> หลวงพ่อ ท่านคิดว่าท่านจะช่วยนางได้จริงหรือ นางถูกสักด้วยวิชาเลือด จนจิตของนางไม่ใช่ของนางอีกต่อไปแล้ว เขาชูไม้เท้าปลายกะโหลกขึ้น อักขระบนหน้าผากหมาจิ้งจอกสว่างขึ้น พลังมืดปะทุรอบตัวมันเหมือนเปลวไฟสีดำ หมาจิ้งจอกร้องลั่นด้วยความทรมาน กลายเป็นร่างบิดเบี้ยวใหญ่กว่าเดิม ขนคูจนมองเหมือนสัตว์ร้ายจากอีกโลก พระหลายรูปถอยหลังด้วยความกลัว หลวงพ่อ มันจะไม่ใช่ผีจิ้งจอกอีกต่อไปแล้วครับ มันกำลังกลายเป็นปีศาจเต็มตัว หลวงพ่อประทุมหลับตา ท่านรู้ ถ้าปล่อยให้มันแปลร่างสำเร็จ ไม่ใช่แค่พระหายหมดลาน แต่ป่าและหมู่บ้านใกล้เคียงจะถูกทำลายภายในคืนเดียว หลวงพ่อประทุมยืนขึ้น ฝ่ามือท่านปล่อยแสงทองเข้ม จนพระทุกองค์เห็นเหมือนพระอาทิตย์ลุกขึ้นกลางลานหิน พระลูกศิษย์ทั้งหมดรับรู้ทันทีว่า หลวงพ่อกำลังเสี่ยงชีวิตใช้พลังขั้นสูงสุด ท่านตะโกนสั่ง ทุกองค์ รวมจิตให้มั่น ตั้งนะโมสามจบ แล้วส่งลมหายใจให้ข้า พระทั้งหมดหลับตา สวดพร้อมกันเสียงสั่น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงสวดดังทั่วลาน พลังของหลายจิตรวมเป็นหนึ่งเดียว เรืองแสงรอบตัวหลวงพ่อเหมือนกำแพงทิพย์ หมาจิ้งจอกจ้องหลวงพ่อด้วยตาแดงเลือด ชายแก่นักปรดกรีดร้อง ฆ่ามัน จงกินจิตของพวกมันทั้งหมด หมาจิ้งจอกร่างแปรสภาพสุดท้าย มันเหวี่ยงหัวขึ้นฟ้า อากาศแตกเป็นเส้นรอยแสงดำ พลังอาฆาตกำลังปะทุออกมาเหมือนภูเขาไฟ หลวงพ่อประทุมยกสองมือขึ้น พลังแห่งพุทธคุณเปล่งออกมาแรงที่สุดเท่าที่เคยมี แสงทองปะทะกับแสงดำทำให้ลานหินสว่างวาบจนเหมือนกลางวัน เสียงแตกก้องกึ่ง กึ่ง กึ่ง พื้นหินแตกเป็นรอยกว้าง ลมหมุนเกิดจากพลังทั้งสองปะทะกัน ใบไม้ทั้งป่าปลิววอนเหมือนพายุใหญ่ หมาจิ้งจอกร่างบิดเบี้ยวกำลังจะระเบิดเป็นก้อนพลังมืด หลวงพ่อประทุมตะโกนสุดเสียง หยุดเดี๋ยวนี้
ค่ำคืนสุดท้ายของการเดินธุดงค์ในผืนป่าลึกมาถึง พร้อมสายลมเย็นที่พัดผ่าน เหมือนคำกระซิบเตือนให้เหล่าพระทั้ง สิบเอ็ด รูประมัดระวังยิ่งกว่าเดิม ทุกองค์นั่งสมาธิเงียบงันใต้ศาลาไม้ที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธา แม้ความลี้ลับจะผ่านมาหลายคืน แต่คืนนี้กลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง ที่หนักแน่นและใกล้เข้ามากว่าทุกครั้ง หลวงพ่อใหญ่ลืมตาช้าๆ คืนนี้มันจะมาอีก แต่ไม่ใช่ตัวเดียว ทันใดนั้น หมาจิ้งจอกสองตัวที่ตามคณะพระมาตั้งแต่คืนแรกก็ยืนเฝ้าวัดป่า ด้วยท่าทางผิดปกติ เกลียวขนลุกทั่วตัว กัดฟันกรอด ราวกับกำลังเตือนภัยบางอย่างที่หนักหนาเกินกว่าพวกมันจะรับมือได้เพียงลำพัง แผ่นดินสั่นวูบหนึ่ง เสียงคำรามต่ำๆดังก้องจากเชิงเขา ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักราวภูเขาเคลื่อนตัว
มันมาแล้ว เสือสมิงตัวหัวหน้าของป่าลึก ลำตัวมันใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยพบ ดวงตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟ หางยาวฟาดพื้นจนหินแตกเป็นร่อง เสือสมิงตัวนี้ไม่ใช่เพียงสัตว์ป่า แต่เป็นเจ้าป่าเฝ้าภูผาที่มีฤทธิ์กล้าแกร่งและพลังสะสมมานับร้อยปี หลวงพ่อใหญ่กล่าวเสียงหนักแน่น อย่าหวั่นไหว ใจมั่น กำลังแห่งศรัทธาเหนือทุกสิ่ง พระทั้งหมดตั้งสติ นั่งเรียงแถวหน้าศาลาสวดมนต์บทพระปริตแผ่เมตตา เสียงสวดดังสะท้อนทั่วผืนป่า ประหนึ่งกำแพงแสงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่เสือสมิงกลับคำรามจนพื้นสะเทือน แรงอาฆาตของมันรุนแรงจนลมกระแทกหน้าอกเหมือนค้อนหนักๆ แม้เสียงบทสวดจะยังดัง แต่หลายองค์เริ่มสั่นไหว หมาจิ้งจอกสองตัวกระโจนออกไปขวางหน้า แววตาเด็ดเดี่ยว พวกมันรู้ดีว่านี่คือศึกสุดท้าย ถ้าพระรูปใดหวั่นไหวเพียงชั่วใจเดียว อาจไม่มีรุ่งเช้าให้เห็น เสือสมิงพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วเหนือสายตา กรงเล็บมันฟาดลงพื้นจนเกิดรอยลึกยาวหลายเมตร หมาจิ้งจอกทั้งสองตัวพุ่งเข้าโจมตีสุดกำลัง แต่ก็ถูกแรงสะบัดของเสือสมิงเวียงกระเด็นไปชนต้นไม้ดังโครม หลวงพ่อใหญ่ผงกศีรษะ ถึงเวลาที่ท่านต้องยกธรรมะขั้นสูงสุดขึ้นมาใช้ ท่านลุกขึ้นยืน ชูไม้เท้าธุดงค์ขึ้นเหนือศีรษะ เสียงสวดของท่านเปลี่ยนเป็นทำนองลึกกังวาน เหมือนเสียงระฆังโบราณที่ปลุกแสงแห่งเมตตาให้ตื่นขึ้น ดวงตาเสือสมิงกระตุกวูบ ร่างมันชะงักกลางอากาศ แรงอาฆาตถูกแรงเมตตาบดขยี้จนสั่นสะท้าน หลวงพ่อเดินเข้าไปทีละก้าว ก้าวของท่านเบาเหมือนเดินบนผิวน้ำ ฝ่ายเสือสมิงค่อยๆอ่อนแรงจนทรุดตัวลงกับพื้น เจ้ามีกรรมหนัก แต่ใจเจ้ายังไม่ดับ เสียงหลวงพ่อดังก้อง ละความโกรธเสีย แล้วเกิดใหม่ในภพที่ดีกว่าเดิมเถิด แสงสีทองจากไม้เท้าแผ่ซ่านครอบร่างเสือสมิง มันเงยหน้าขึ้นครั้งสุดท้าย ดวงตาแดงฉานค่อยๆจางลง กลายเป็นแสงใสสงบ ร่างใหญ่ค่อยๆสลายเป็นกลุ่มควันสีทอง กระจายหายไปกับสายลม เหลือไว้เพียงความเงียบสงัดของป่าลึก หมาจิ้งจอกทั้งสองตัวคลานเข้ามานั่งข้างหลวงพ่อ เหมือนขอบคุณที่ช่วยปลดไหลวิญญาณที่หลงผิดมานาน รุ่งเช้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านยอดไม้ อากาศวันนี้ปลอดโปร่งกว่าทุกวันที่ผ่านมา พระทั้งหมดรู้สึกได้ทันทีว่า สิ่งไม่ดีในป่าหายไปสิ้นแล้ว หลวงพ่อใหญ่กล่าวปิดท้าย ธรรมะไม่ได้ปราบด้วยอำนาจ แต่ชนะด้วยเมตตา คณะพระทั้ง สิบเอ็ด รูปออกเดินทางต่อ หมาจิ้งจอกทั้งสองตัววิ่งตามอย่างภักดี ราวกับผู้พิทักษ์ และเรื่องราวธุดงค์ครั้งนี้ ก็เป็นตำนานที่เล่าขานในป่าลึกต่อไปอีกนาน